สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ ขณะนี้เป็นเวลา 6 โมงเย็น เก็บมะเขือเทศก่อนกลับเยอรมันนี่ ฝนตก แตก เหมือนเมืองนอกเลย เก็บไปฝากน้องสาวจ้ะ เก็บไปฝากน้องสาวอยู่เมืองนอกนะคะ เออ อยู่เมืองนอก อยู่กรุงเทพฯ แตก หวานหวาน เก็บให้หมดเลย กินจนเบื่อแล้ว <laughs> พี่หมื่นก็กินจนเบื่อ ดูนี่ ดู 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 กระเป๋ายังไม่เก็บเลย จัดกระเป๋ายังไม่เสร็จเลยเพื่อนๆ เลย ปลาร้ามันยังอยู่ในตู้เย็น จะเอาออกมาก็กลัวมันร้อน เดี๋ยวเก็บมะเขือเทศก่อน เดี๋ยวไปเอากระเป๋า อุ้ย นี่เพื่อนๆ เสียดายเด้ แตก ไม่ได้มองกล้องเด้อ บางทีก็อาจจะเห็นไม่เห็นเด้อเพื่อนๆ เด้อ มองแต่มะเขือเทศมันร่วง เก็บมะเขือเทศเหงาๆ เศร้าๆ เพื่อนๆ พรุ่งนี้อยู่ที่กรุงเทพฯ มะรืนนี้อยู่ที่เมืองนอกแล้วนะคะ ตายตามเรื่อยๆ เรื่อยๆ ดูเพื่อนๆ นี่ โอ้ นี่ตัวนี้ โอ้ มันหักเพื่อนๆ นี่มันหัก ยายพรหักไปอย่างนี้เลย อันนี้ไม่ใช่ยายพรหัก อ๋อ นี่ สีนี้จะเปรี้ยวกว่า สีเหลืองหวานกว่า โอ้ย ร่วงทิ้ง ถ้าจิ้มพริกเกลือสีแดงอร่อยกว่า ถ้ากินเปล่าๆ ถ้ากินเปล่าๆ สีเหลืองอร่อยกว่า แตก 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 อันนี้สวย นี่ อันนี้สวย ดู โอ้ย โอ้ สวยเนาะ แตก กินแล้วแตก ถ้ามันสุกเร็วเนาะ ปลูกขายเลยเนาะ แพงด้วย โอ้โห เพื่อนๆดู กระตุ่มกระตุ่มอยู่ตรงนี้ โอ้ย พอเพื่อนๆ ยุงกัด เอาไว้ นี่ ได้ตั้งเยอะ เดี๋ยวเอาไปแบ่งไอ้เพื่อนๆดาราหน่อยเนาะ เอาไปไม่หมดหรอก เอาไปแบ่งคนละนิดคนละหน่อยให้เขากินเนาะ นี่ โอ้โห ได้ตั้งเยอะ โอ้โห 2 กิโลได้แล้วมั้งเนี่ย อันนี้ไว้ไปฝากน้องสาว อันนี้ให้อภัสรา แม่จินตรา แล้วก็พอลล่า ปีนี้มันช้ามากเนาะ ปกติได้กินเลย
เย้ย อะโวคาโดบุงกินปากกาสิไง
ปีนี้มันช้า ดูยายพรสุกเขาไม่บอกเลย แอบกินอยู่คนเดียว เขาเพิ่งมาบอกตอนยายตาจะกลับแล้วดู เขากินทุกวัน เขาแบบเขากินทุกวัน
អញថាទៅស្អែក អញថាញ៉ាំស្អែក អញប្រាប់
แอบกินอยู่ทุกวัน ว่ายายตาปีนี้ไม่ได้กินเลย ว่างี้ดู
វាផ្លែប៉ះភ្លៀងក៏វាធំធំ
อุ้ย ดูเสียดาย โอ้ย แอบกินอยู่คนเดียว
វាសូសូ ថាបាក់វាចប់ស៊ីអាជូជូញ៉ាំជូ វាយកអាផ្អែម
ปีนี้ลูกตั้งเยอะ โอ้ย มันแอบสุก ว้าย เสียดายเด้ นี่จะเอามะเขือไปให้ เอาไปให้ตาสายบ่นี่ กินบ่ตาสาย ใครจะกิน เพลงหมอก็แบกลังมะเขือเทศอยู่
ก็มือลิ้นจี่ก็ข้างលើก็นะ นี่กระเดา អាខាងខាងវាលុកដេញតែស្ញែតែអាវកា
อุ้ยแอบสุกแอบสุก <laughs> มะยงชิดโอ้โห